ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ดีใจแห้งค่ะพี่น้องหลังจากที่ห่างออกมาประมาณสามปีหรือสี่ปีมีโอกาสได้กลับขึ้นมาค่ะพี่น้องนั่นก็คือคำมวงบ้านพักของศิลปินผู้ไทยมื้อนี้มีโอกาสได้มาร่วม อ่าเป็นการ live streaming หรือว่าเป็นการไลฟ์สดของทีมงานศิลปินผู้ไทยค่ะพี่น้องมื้อนี้มากับพลขับพี่น้อง เห็นไหมคะท็อปธนาชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ส่งลงสิงลิง
เป็นบ่ได้นอนอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
ไปนอนบ่อิ่ม
อ่ะวัดนี้เคยมาไหว้ไหม
วัดอีหยัง
อ่ามันจะมีวัดผู้สิงห์วัดผู้ข่าว
เคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน
เออนี่อันนี้นี่อันนี้นี่คือคือวัดนี้
บ่เคยมาบ่บ้านพักบ้านพักศิลปินผู้ไทยนี่บ่เคยมาเลย
อันนี้คือครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครับแต่ว่าฮู้จักฮู้จัก
หูจักศิลปินสุคน
อ่าฮู้จักศิลปินหลายหลายในทีมงานศิลปินผู้ไทยนี่ฮู้จักรุ่นต่อรุ่นฮู้จักหลาย
อืม
ว่าสิเป็นอ้ายอ่าออดบุญชลิน
มื้อนี้ถือว่ามาเหมือด
หลายคน
กลับขึ้นมาเหมือด เงือดเกือบเกือบเมือดสุคนเบาง่ายๆว่าเกือบเมือดสุคนครับพี่น้องเกือบเต็มร้อย
ตื่นเต้นเต้นเต้นแทนเพิ่นอยู่มันมันก็เป็นอีหยังที่ม่วนเนาะ
แม่น
เอิ้นกันมาจั่งซี้นี่ล่ะพี่น้องครับหมอลำมันคือปูไตขอบโลกนี่เด้พี่น้องไปห้อยโค้งค่อนโค้งก็ขึ้นมาหากันคือเก่า นี่แหละเพิ่นบอกว่ามัน มันบ่แม่นว่าไปบ่มงกลมบ่ผิดเด้คือ วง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 เวียนวัฏจักรของในเส้นทางของศิลปินเนาะเพิ่นบอกผู้ลางคนเพิ่นออกจากนี่ไปได้ไปได้สิบวงแล้วก็มีเด้ อืม
บางคนคือพักลาเลยลา
แม่นล่าเลย
ลาลาแบบว่า
เศร้าไปหลายปีก็มี
แมนเศร้าไปหลายปีไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจังไม่เกี่ยง
เออแม่
แต่กี้คือแบบว่าสั่งซื้อแห้งตอนคู่นิกมาเห็ด นั่นก็คือศาลาริมทาง
อืม
แม้จะเจ็บตรอม ก็ต้องฝืนยอมก้าวเดินต่อไป
แม่เกี้ยงนี่ ตอนเว้าจะเคยเบิ่งเพิ่นนี่
แม่แหลมแม่เกียงค้นค้นกับสิเอิญเอิญประมาณนี้
แม่เกี้ยงก็สิบ่ชื่อว่าเกี้ยงเกี้ยงไปซั่น
<laughs> เกียงเกียง
เกี้ยง
ศิลปินหมอลำสมัยตะกี้ก็จะตั้งชื่อแปลกๆเนาะ เกียงเกียง
ต้องมีชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ฉายา
แมนยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่นเอาชื่อเพิ่นนี่ล่ะที่พี่น้องรู้จัก
กุหลาบแดงน้ำคม
อืมกุหลาบแดงน้ำคมจังซี่แหม
จังสี่ ไม่เชื่อไม่เชื่อจังสี่นะ
นฤมลจังซี่ผู้ลางคนเคยบอกว่านฤมลคือชื่อผู้หญิงแท้ มันแปลกหม้องใดรู้บ่แปลกหม้องชื่อผู้ชายตั้งคล้ายๆชื่อผู้หญิงนี่แหล้วหม้องมันแปลก
อื
นฤมลสนธยา พลพูลสวัสดิ์ สมบัติดาวสยาม หมีงามดี ไก่แก้วปิยวงศ์
เมียน
สารรักสารสยาม
เมียนค่ะ
พูดแล้วพี่น้องมันเป็นธรรมดาดิ
พี่น้องคะเลยบ้านโพนออกมาแล้วค่ะพี่น้องการเปลี่ยนแปลงการไปการมาสะดวกกว่าเก่าแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนั่นก็คืออาชีพของพี่น้องทางคำม่วงขายบักท่านคือเก่าขายผ้าไหมคือเก่านะคะ คะแนนมาอยู่กามาอยู่บ่
จ้า
แต่ของมีรถใหญ่เนาะ พี่น้องคะตอนนี้ฮอดหลังเวทีเรียบร้อยแล้วค่ะเราอยู่กับศิลปินเพื่อนสาว
พี่น้องเอ้ยใส่ชุดก็บ่ได้แล้วมายืมชุดพี่เอมอน
เออ
ก็ใส่บ่ได้ที่เก่าหั่นล่ะ
ก็ใส่บ่ได้คือเก่ามันก็บ่เป็นทรงเนาะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่ามันเป็นงานคืนสู่เหย้าถึงเราจะเป็นหุ่นยังไงแต่เขาก็ยังให้เราเล่นไงเออ
เออมันก็เยา ก็เยาโพด
เหย้า
แต่ว่ากะสิกะสิกินกะสิบวมอีกก็บ่ไหวเด้เฮ้ย
มันกำลังลง
เออโลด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 มาแต่งก่อนหมูด้วยพี่น้องแต่งหน้าก่อนหมูโอ้ยไฟมาแจ้งแห้งแถบคุณแม่โยโกะนะคะ
โอติลิขสิทธิ์ค่ะ
คุณแม่โยโกะศรีสะเกษ
งดออกกล้องค่ะ
มาตีลิขสิทธิ์อีหยัง
ลิขสิทธิ์เหรอ
ได้ขายปลาแดกคนกับเบอร์สิบสองคนหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องทางในก็สิเป็นมืดๆจักน้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเป็นบรรยากาศข้างหน้างานค่ะเป็นบรรยากาศนาๆเลยพี่น้องแดนเซอร์ก็กำลังจะเริ่มบล็อกเวทีนะคะเริ่มบล็อกเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะอิมออนกะมาบล็อกเวทีพี่น้องขาเบิงนี่คือบรรยากาศแล้วก็เรามาที่นี่คือเขาจะหูสึกถึงความอบอุ่นเลยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เราเคยมาที่นี่นะคะน้องกล้วยเปรมกมลค่ะรอร้องเพลงอยู่บนเวทีนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ยกินหอดกินหอด พี่น้องคะ
เชื่อว่าแม่ไปนั่งเบิ่งอยู่งานอยู่แม่ถ้าเบิ่งไผแม่ถ้าเบิ่งแต่เอ็มหวานกับติงลีเบิ่งแล้วก็หนีมาว่ะ
นั่นเห็นบ่ จังสั้นแล้วแม่แต๋วค่ะพี่น้องหลายๆคนอาจจะบ่คิดว่าศิลปินรุ่นเก่าๆที่ห่างหายไปแล้วสิกลับมาอีกบ่อันนี้แม่แต๋วแม่ดาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งพุ่นพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป๊าด อันว่าไม่โซเหมือนแล้วเดี๋ยวยินแต่ข่าวเถอะเนี่ยอันนี้ไอ้โจพี่น้องไอ้โจป๊าดยังงั้งคือเก่าอยู่ปุ๊บป้าพอพญาตอนนี้พี่น้องโอ้โถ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  เออ ฮันนะสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะด้วยความหักความคิดฮอดอุ้ยขันบ่มีงานจังสี่ก็สิบ่ได้มาพอกันเนาะพี่แพรเนาะว่าไหม
ค่ะ
ขันบ่มีจังสี่ก็สิบ่ได้มาพอกัน
จ้า
เริ่มแต่งหน้าแล้วค่ะเริ่มแต่งหน้าแล้ว วันนี้พี่แพรขึ้นขึ้นกี่เพลงคะ
ให้เม็ดเล่ก่อน
อ๋อเป็นช่วงช่วง
พ่อบอกว่าให้เม็ดเล่ก่อนจ้ะเล่ก่อนประมาณยี่สิบยี่สิบเพลง
อยากจะบอกว่ามันหาดูยากมากหาดูยากหาชมยากมากกว่าจะรวมตัวกันได้ศิลปินบางคนกับบ่ว่างได้พี่น้องขาศิลปินบางคนคือไม่ว่างเลย
ค่ะ
พอดีพี่สักค่ะ อันนี้แฟนดอกนี่อย่าปาก ฟ้าได้เฉินเออเออเมื่อได้สิเสียโอ้ย ฮะ แท็กซี่แหละเนาะสูผู้เพิ่นเพิ่นมาว่ากันให้พี่เอาลูกเอาเต้า นี่ หัวหน้าพี่น้องมักบอกสินจะของปลาจัง สวัสดีค่ะ อันนี้พี่บินอันนี้พี่หลิวนะคะอันนี้นักเอกเล็กเอาขึ้นเปียส้มผมแล้ว เฟซผมร้องเพลง พี่น้องจะเบิ่งดูอ่ะนะนอนคือจังออกงานเป็นสิบมือซ่ามือนี่เด้ ไม่อยากพากขาเหมียวลัคนา เอ้ยพี่น้องเกมยอดภัยค่ะตัวแทนจากทีมงานเสียงอีสานเสียงอีสานแม่นกน้อยกำลังปล่อยตัวแสดง จื้อได้จื้อได้แต่ก่อนบอกก่อนเก่าๆจื้อได้บอ อันนี้ตัวแทนจากทีมงานประถมบันเทิงศิลป์
เออเนี่ยว่าไปยาวไปยาวไป
และหลานขอลาก็เด้อป้าชวีลาไปก่อนย่ำตะเวนอ่อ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 นสิไปยืนตีลีเอามือสี่ใส่ผู้ใดโอ้ยพี่น้องเพิ่นเพิ่นถามข่าวถามข่าวกันสันเดติดลิขสิทธิ์บ่ค่ะนี่ แม่แหลมค่ะหลายๆคนถามหาแม่แหลมเอออันนี้แม่เกี้ยงกลับขึ้นมาอีกแล้วหลังจากเลี้ยงหลานไปโดนแต่ว่าร้องเพลงก็ยังปังคือเก่า พวนพอพญาพี่น้องบ่เท่าจักเจียจะกินนี่หยัง เออ โพดนะแม่เนาะ จังสั้นแล้วโดนโดนเถื่อบ่ได้พอกันนะแม่เนาะกลับขึ้นมาพอกันม้วนไปอีกแบบได้ปะเนี่ย
ม่วนตัวมือแรกกันเลยม่วนเด้อเฮา
เออจังสั้นแล้ว
คักโลดมือแรก
สิร้องเพลงผิดบ่มาแรง ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสำบายดีจ้า น้องก้อยชาลินี่ค่ะเจ้าของผลงานเพลงนางไห่ไต่นางลานค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี พี เอ็ม ออน
ค่ะสวัสดีสุผู้สุคนจ้าอันนี้ YouTube YouTube
ยู
ติดลิขสิทธิ์ว่าจ้าน้องก้อย
ติดอยู่จ้า
อาตีจ้า
ติดเอง
พลาค่ะค่ะสะออนนะจ้าเขาจ้างมาแต่งหน้ากับว่าอยากแต่งให้เฮาพ่อแบบสร้างอันนี้พี่น้องเบิ้งไปเลย คอมเมนต์ใดเพราะคอมเมนต์เลยค่ะ
เอา หนาเกาแห้งไหมค่ะ
เออค่ะ
ก็เลยเติมแต่ของแล้วบัดนี้
จังสั้นแล้ว
ปืนงามเลยแม่
นางเอกกล้วยกับไทยเฮากับไทยมันขึ้นด้วยกันค่ะ แลกลิขสิทธิ์กันค่ะบรรยากาศหลังเวทีเฮาสิบห้าไปเบิงก่อนทำการแสดงสิบมีนี่เป็นโชว์วัฒนธรรมสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า อันนี้พอพามป่ะเนี่ย
อ่า ห้ามตัว
โอ้ยปี เพิ่นเลือกคัดจากหยังค่ะพอพามเนี่ย
เท่าพอนะ
เท่า เฮ้ยอีหลีแหละสัวเขาคือเลือกถือเถอะวะ เนาะ
วางได้กันก่อวางแรงวางได้ก่อ
ฮะ
วางได้ก่อกันก่อวางแรง
ว่าไหน
วางได้คือเท่าหลายเท่า
โอนโซหลายปีนี้จะว่าได้นั่งโต๊ะแท่งหนา เออ พี่น้องนี่เพิ่นอันนี้เป็นวัฒนธรรมนะคะ โชว์วัฒนธรรมเป็น
วัฒนธรรมผลงานผู้เตยเฮ็ดทิมไว้
วัฒนธรรมพูดเตย แล้วถามหาอยู่เด้
เนาะ
แล้วถามหาอยู่
ไม่บ่ไปตัว บอกกันแล้ว
<laughs> บ่ว่างบ่ว่างกันบ่
บ่ว่าพยายพี่ว่าบ่ท่านมันตะแม่อย่าไปต่อ
จบเรียบร้อยแล้ว จบเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องคะเก็บของขึ้นรถเดี๋ยวนี้กำลังจะเตรียมตัวไปหาหมองนอนก่อนพี่น้องคันสิกลับขอนแก่นเลยคือสิบ่ไหวค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็เป็นการกลับมาเยือนบ้าน หลังเก่านะคะนั่นก็คือศิลปินผู้ไทยค่ะ พ่อก็ยังให้โอกาสลูกๆเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น ลูกๆที่ไปตั้งวงเอง หรือว่าจะเป็นลูกๆที่ไปอยู่สังกัดต่างๆนะคะ หลายๆวง ก็กลับมานะคะ กลับมาพ่อก็ยังเหมือนเดิมแม่นสิจังได้ก็คือพ่อคือเก่าค่ะพี่น้องนั่นล่ะเอมออนกันเลยมื้อนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็คืออบอุ่น จะได้กับฝากพี่ฝากน้องนำแน่ก็แล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะหากเกิดสมมติว่าผู้ใดอ่าบ่คุณนาศิลปินผู้ใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้ว่า ผู้นี้เพิ่นไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นเซาล่ำไปคือบ่เห็นเพิ่นนู่นนี่นั่นเพิ่นอยู่วงใด สามารถถามมันเข้ามาได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบาย